หน่อยละ
มาเป็นชั่วโมงเลย
อืมเป็นชั่วโมงนะคือไม่ได้เปลี่ยนเวลารายการนะเพียงแต่ว่า
ครับ
มัน <laughs> มันติดเรื่องของเทคนิค
ใช่ครับ
เทคนิคเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
อืม ถูกต้อง
นะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการสืบเสาะเลาะข่าว
ครับ ฮะ
นะครับซึ่งเราก็เพิ่งมาแหละนะ
ครับ
เนื่องจากเกิดปัญหาทางเทคนิคใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะฮะพี่กุดดี้
ก็เทคนิคก็ ก็อย่างที่บอกครับระบบหลังบ้านนั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยปรับแก้กันไปนะครับจะทำให้มันระบบเนี่ยออกมาดีที่สุดเพื่อการออกอากาศให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมเต็มอรรถรสนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะมาเล่าข่าวสู่กันฟังนะครับเพราะว่าประมวลผลข่าวตั้งแต่รอบเช้ามาจนถึงตอนเนี้ยตอนเย็นละ
อ่า อืมเย็นเย็น
ใช่นะครับ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็จะมีทนายดังสองท่านนะพี่กุดดี้
ครับ ใช่ครับ
มานั่งร่วมรายการกับเรา
ครับ
ท่านแรกเนี่ยก็เป็นทนายไพศาล
ครับ
ท่านที่สองอีกท่านหนึ่งอันนี้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มาก
ครับ
พี่ทนายแก้ว
ทนายแก้วนั่นเองครับ
โอ้โหวันนั้นสนุกมากใครยังเฮ้ยฉันไม่ได้ดูอาจจะไม่ได้ทักทายใครตกหล่นไปบ้าง
แน่นอน ครับ
นะครับมาวันนี้หน่อยคุณผู้ชมนะฮะก็จะบอกว่าอากาศร้อนแต่สิ่งที่น่าเห็นใจเนี่ยไม่ใช่ชาวกรุงเทพนะพี่กุดดี้
ครับ อืม ฮะ ครับ
แต่จะบอกว่าเป็นชาวเชียงใหม่นะเพราะว่านอกจากอากาศที่มันร้อนอบอ้าวเนี่ยไม่มีฝนเขายังเจอปัญหาฝุ่นอีกด้วย
ครับ อืม อืม ถูกต้องฝุ่นเนี่ยเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานนะครับทำให้คนที่อยู่ในภาคเหนือรวมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายเชียงรายครับ
ใช่ ซึ่งปรากฏ เอคิว
อืม
ไอ นะครับก็อยู่ในระดับสีแดงแหละ
ฮะ ครับ
มีผลกระทบต่อสุขภาพ
อืม
และผมจะไล่เรียงกับคุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
สิบพื้นที่ด้วยกันในประเทศไทยนะวันนี้เนี่ย
อืม
ที่ฝุ่นมันเยอะจริงๆ
ใช่
อันดับหนึ่งเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับเมืองเชียงใหม่
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอ คิว ไอ
อ่าอันดับสองอยู่ที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เอ คิว ไอ นะครับ
และอันดับที่สามอยู่ที่สันทรายคุณผู้ชมนะฮะเชียงใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เอ คิว ไอ
อันดับสี่คือแม่เมาะที่จังหวัดลำปางนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เอ คิว ไอ ครับ
และอันดับห้าจังหวัดอุตรดิตถ์คุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เอ คิว ไอ
ครับอันดับหกนะฮะอยู่ที่แม่ออนจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เอ คิว ไอ ครับ
และอันดับเจ็ดคุณผู้ชมนะฮะเมืองเชียงรายหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอ คิว ไอ
ครับภาคเหนือตอนล่างนะครับที่เพชรบูรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอ คิว ไอ ครับ
และอันดับเก้าคุณผู้ชมนะฮะเมืองสุโขทัยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอ คิว ไอ
นี่ไม่น่าเชื่อว่าอันดับสิบนี่นะฮะมาจนถึงภาคกลางตอนล่างแล้วนะครับคือที่สามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
อืม อืม
เอ คิว ไอ
อืม
สังเกตได้ว่าในสิบอันดับนี้จะเห็นว่ามีทั้งหมดเนี่ยสี่จุดนะฮะที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่ที่เป็นเขตหน้าเฝ้าระวังนะครับเพราะว่ามีปริมาณฝุ่นเนี่ยถึงเยอะจริงๆนะฮะ
เยอะมากนะครับ
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมลองบอกเล่าเก้าสิบกันหน่อยว่านอกจากสภาพ
ครับ